รางวัลทายผล IRC สองพันยี่สิบห้า ได้ผู้ชนะแล้ว ด้วยคะแนนโหวตกว่า หกร้อย เสียงจากชุมชนผู้เล่น เราอาศัยดวงและหมุนวงล้อแห่งโชคชะตา และผลลัพธ์สุดท้ายคือ รางวัลที่ หนึ่ง ประกอบด้วย ชุดอาวุธกระดุสเบ่งบาน ชุดอาวุธเทอร์โบกดทะลุ ชุดอาวุธรักสีแดงเลือด เสื้อหนึ่งตัวและหมวกหนึ่งใบ Mini World Royale มอบให้แก่ ผู้เล่นจากประเทศไทย ยู ดี สอง สอง ศูนย์ วี เจ็ด เอช รางวัลที่ สอง จำนวน สาม รางวัล พร้อมชุดอาวุธรักสีแดงเลือด พร้อมเสื้อหนึ่งตัวและหมวกหนึ่งใบ ตกเป็นของ ยูออนจากเวียดนาม เกียบาจากเวียดนาม และเกรซจากอินโดนีเซีย และรางวัลที่ สาม จำนวน สามสิบ รางวัลสุ่มรับของ สกินรักสีแดงเลือด เสื้อยืดหรือหมวก รายชื่อผู้โชคดีทั้ง สามสิบ คนแสดงอยู่บนหน้าจอ เราจะติดต่อผู้ชนะผ่านทางอีเมล หากคุณยังไม่ได้รับอีเมล กรุณาติดต่อ Mini World Royale โดยตรง ขอบคุณทุกคนที่ร่วม IRC สองพันยี่สิบห้า แล้วพบกันใหม่